การใช้ Google Earth เพื่อการศึกษา แอปพลิเคชัน Google Earth อาจจะมีผู้ใช้งานอยู่แล้วมากมาย แต่ผมก็เชื่อว่ายังมีคนอีกจำนวนมาก หรือเด็กและเยาวชนที่ยังไม่เคยเข้าไปใช้แอปพลิเคชันนี้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในด้านการศึกษา การค้นคว้าหาความรู้ หรือแม้แต่การพักผ่อนหย่อนใจ การเปิดโลกทัศน์ของแต่ละคนให้กว้างขวางขึ้น ได้เห็นและได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โดยไม่ต้องเดินทางไปเอง วันนี้ผมจึงตั้งใจที่จะแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Google Earth ในเบื้องต้นอย่างง่ายๆ พร้อมทั้งสาธิตการเข้าไปชมสถานที่ต่างๆ สัก สองสาม แห่งนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Earth ลงมาไว้ในอุปกรณ์ของเราก่อน ซึ่งสามารถจะดาวน์โหลดได้ฟรี แล้วก็ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แท็บเล็ต หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งสำเร็จก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง พี ซี หรือ เดสก์ท็อป ก็มักจะมีหน้าตาแบบนี้ มีแถบให้เลื่อนย่อหรือขยายลูกโลก แม้แต่จะปั่นลูกโลกให้หมุนก็ยังได้ เพื่อเลือกพิกัดพื้นที่ที่เราต้องการจะชม ถ้าเป็นในเครื่องโทรศัพท์มือถือที่ผมนำมาสาธิตนี้ ผมก็จะหาตรงปุ่มที่เป็นแว่นขยาย หรือช่องว่างที่ให้พิมพ์ค้นหา เช่นตอนนี้ผมจะเข้าไปทัศนศึกษาที่กรุงเทพประเทศไทย ก็พิมพ์ไปเลยครับ Bangkok Thailand ลูกโลกที่หมุนลอยอยู่ในอวกาศก็จะเริ่มหมุนมาที่ประเทศไทย แล้วขยายแผนที่ลงมาที่กรุงเทพเลย ในตอนแรกถ้ายังเห็นไม่ชัดเจน เราก็สามารถที่จะขยายเพื่อให้ใหญ่ขึ้นได้ ถ้าขยายแล้วพิกัดที่เราเห็นยังไม่ใช่ที่ต้องการ เราก็ใช้นิ้วเลื่อนไปในจุดที่เราต้องการได้ เมื่อพบแล้วก็สามารถที่จะขยายให้ใหญ่ขึ้นตามที่เราต้องการ และแล้วผมก็เห็นวัดอรุณราชวรารามอยู่ทางด้านซ้ายมือ ผมจะไปเที่ยววัดอรุณครับ ก็แตะภาพให้ขยายใหญ่ขึ้นเลย เราสามารถจะขยายภาพได้จนกระทั่งเราพอใจ ผมจะขยายเข้าไปที่องค์พระปรางวัดอรุณ จากภาพมุมมองด้านบน ผมจะกดไปที่รูปคนทางขวามือ ซึ่งเป็นสตรีทวิวครับ ส่วนต้องการจะหันทิศไปทางด้านใด ก็ดูรูปเข็มทิศที่อยู่สูงขึ้นมา ถ้าปลายเข็มทิศสีแดงชี้ไปทางด้านใด ด้านนั้นก็เป็นทิศเหนือ เมื่อแตะรูปคนที่เป็นสตรีทวิวแล้ว ก็จะเห็นรูปถนนเป็นเส้นสีฟ้า และมีจุดวงกลมๆสีฟ้าด้วย จุดวงกลมสีฟ้านี่เอง คือจุดที่เหมือนกับว่าเราไปยืนตรงจุดนั้น เมื่อผมเลือกแตะวงกลมสีฟ้าใกล้พระปราง ผมก็ได้เห็นภาพพระปรางวัดอรุณชัดเจนเลยครับ อยากจะดูรูปปั้นและลวดลายใกล้ๆ ก็ขยายภาพเข้าไปได้ สวยงามมากเลยครับ เมื่อกดถอยหลังออกมาก็จะเห็นภาพเดิมที่มีวงกลมสีฟ้า เราก็สามารถเลือกวงอื่นได้ในจุดที่เราต้องการจะชม ผมอยากจะชมพระปรางองค์เล็กรอบๆ ก็เลือกจุดที่จะชมแตะเข้าไป ภาพก็จะเข้าไปตรงจุดที่เราต้องการชม จะขยายภาพส่วนไหนดูได้ตามต้องการ จะดูภาพมุมสูงเป็น Bird Eye View ก็ได้ หมุนภาพดูข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นวัดโพหรือวัดพระเชตุพน รวมทั้งวัดพระแก้ว ข้ามฝั่งแม่น้ำมาดู ใช้เพียงนิ้วเลื่อนมา เจอสนามหลวง และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ไม่ได้มาเที่ยวชมนานแล้ว แวะเข้ามาดูสักหน่อย ก็แตะภาพคนที่เป็น Street View เช่นเคยครับ พอขึ้นจุดวงกลมสีฟ้า ก็แตะเข้าไปในจุดที่เราต้องการ ตรงนี้เป็นพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถไปกราบท่านกัน แตะตรงวงกลมสีฟ้าก็ไปถึงเลยครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าถ้ามีคุณครูที่สอนวิชาประวัติศาสตร์ เมื่อสอนถึงเรื่องนี้แล้ว สามารถจะพานักเรียนเข้าไปชมได้เลย เราจะขยายภาพเพื่อไปสักการะพระองค์ท่านใกล้ๆก็ได้ จากกรุงเทพถ้าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง ไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลกันครับ ทำง่ายๆเหมือนเดิมถอยออกมาแล้วเข้าไปตรงค้นหา พิมพ์คำว่าเขื่อนภูมิพล มีรายละเอียดขึ้นแถมมาให้ด้วยว่า อยู่ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ภาพแผนที่ก็เลื่อนไปที่เขื่อนภูมิพล จะขยายภาพให้ดูอย่างไรก็ได้ แต่ที่ Street View วงกลมสีฟ้ามีจุดให้เลือกชมได้มากมาย ตามที่ผมนำภาพมาให้ท่านทั้งหลายได้ชมอยู่อย่างนี้นะครับ ภาพบางแห่งถ้าไปเองก็คงไม่มีโอกาสได้ไปชม บางที่ก็อาจจะไม่มีแรงเดินไปด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เราสามารถไปชมได้ทุกที่ตามที่ต้องการ นี่เราก็เห็นประโยชน์ของแอปพลิเคชัน Google Earth มากเลย ใครที่ไม่เคยไปเที่ยวเขื่อนภูมิพล ก็สามารถจะได้เห็นบรรยากาศ และเห็นภาพมุมต่างๆของเขื่อนอย่างชัดเจน อันนี้เป็นความรู้ที่หาได้ยาก เป็นประสบการณ์ที่ดี ผมเห็นสถานที่หนึ่งใกล้ๆเขื่อน เขียนว่าหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ เมื่อเข้าไปชมก็ได้เห็นองค์ท่าน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกที่สวยงามมาก เมื่อเที่ยวชมเขื่อนภูมิพลจนใกล้จะค่ำแล้ว เรากลับกันดีกว่าครับ และผมก็จะพาไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง เมื่อไม่นานมานี้ ผมพบว่าที่นิวยอร์กซิตี้ประเทศสหรัฐอเมริกา มีพิพิธภัณฑ์บนเรือบรรทุกเครื่องบิน Intrepid ก็อยากจะไปเที่ยวชมครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า Intrepid Museum ลูกโลกก็หมุนไปที่สหรัฐอเมริกาทันที แล้วก็มุ่งตรงไปที่นิวยอร์กซิตี้ ภาพค่อยๆขยายลงไป เห็นท่าเรือและเรือบรรทุกเครื่องบิน เขียนว่า Intrepid Museum ซึ่งชื่อของเรือลำนี้ก็คือ ยู เอส เอส Intrepid หรือ ซี วี อีเลฟเว่น อันนี้ไม่ทราบผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วย เมื่อผมขยายภาพเข้าไปดู ก็เห็น Intrepid Museum พิพิธภัณฑ์ทางทะเล ขยายภาพไปที่ถนน เจอป้ายทางเข้า สถานที่แห่งนี้มีชื่อเดิมว่า Intrepid Sea Air and Space Museum มีภาพหลายมุมของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ให้ได้ชมกัน มีภาพทางเข้าชมเรือด้วย ไม่ทราบว่าต้องเสียค่าเข้าชมหรือเปล่า แต่วันนี้เราเข้าชมฟรีครับ เมื่อแตะ Street View แล้ว ต้องการชมภาพมุมใดของเรือ เป็นวงกลมสีฟ้า แตะเข้าไปจะได้ชมทุกอย่างเลยครับ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ใหญ่โตอลังการมาก เมื่อปลดประจำการแล้ว ประเทศสหรัฐอเมริกาได้นำมาจอดไว้ที่ท่าเรือเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ นอกจากให้ประชาชนขึ้นชมเรือแล้ว ยังจัดแสดงอากาศยานแบบต่างๆเป็นจำนวนมาก มีป้ายอธิบายให้ความรู้ไว้ทุกลำ อย่างเช่นลำนี้อยากทราบว่าเป็นเครื่องบินอะไร ดูที่ป้ายเลยครับ เอฟ แปด Crusader เมื่อต้องการชมภาพมุมใดก็ทำเหมือนเดิมครับ ถอยออกมาแล้วก็แตะเข้าไปที่วงกลมสีฟ้า ต้องการจะดู เอฟ โฟร์ Phantom ทู ลำซ้ายมือสุด แตะเข้าไปภาพมาแล้วครับ ภาพด้านข้าง ภาพด้านหน้า สวยงามมาก เครื่องบินของอดีตสหภาพโซเวียตก็มี ไม่รังเกียจเอามาตั้งให้ดู ภาพมุมกว้างเห็นเครื่องบินมากมายเลย เลือกชมตามใจชอบ ลำนี้น่าจะเป็น เอ วี แปด ของนาวิกโยธินสหรัฐ คล้ายๆ Harrier ที่ไทยเคยมีประจำการบนเรือจักรีนฤเบศรงานด้านพิพิธภัณฑ์ หรือจะเรียกให้โก้หรูว่าอุทยานการเรียนรู้แบบนี้ ผมก็อยากให้มีมากๆในประเทศไทย เครื่องบินลำนี้ถ้าดูไม่ผิดเป็นเครื่องคาเฟอร์ที่อิสราเอลสร้างขึ้นเอง ไปดูภาพด้านข้างถูกต้องแล้วครับ เครื่อง เอฟ สิบสี่ Tomcat ก็มี เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird ส่วนลำนี้เป็นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าประจำเรือบรรทุกอากาศยาน ด้านนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์สารพัดแบบไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศและหน่วยยามชายฝั่ง ตรงนี้ผมเห็นเครื่องคอนคอร์ดเข้าไปดูเลยครับ เป็นเครื่องของ British Airways จะซื้อหรือจะขอมาไม่ทราบ แต่ได้มาตั้งให้คนดูแล้ว ไม่ใช่ว่าพอปลดประจำการก็ตัดขายทิ้งเป็นเศษเหล็กซะหมด ลงไปดูด้านข้างเรือ เห็นอาวุธประจำเรือ เขียนไว้ว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร Oerlikon Gun ท้ายเรือมีอาคารขนาดใหญ่ เขียนไว้ว่า Space Shuttle Pavilion เข้าไปดูกระสวยอวกาศกันครับ ภาพต่อไปนี้ผมไปหาจากที่อื่นมานะครับ ก็จะเป็นภาพของเรือลำนี้ มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา ขอต่ออีกสักหน่อยนะครับ นานๆมาที ที่ท่าเรือใกล้ๆกัน ผมดูแล้วต้องเป็นเรือดำน้ำแน่นอน เข้าไปดูแล้วครับ นั่นไง ทางเข้าไปดูซับมารีน คราวนี้ชมเรือดำน้ำครับ ไม่ได้เข้าไปในเรือก็ไม่เป็นไร ใหญ่โตมากเลย เรือลำนี้คือ ยู เอส เอส Growler มีประวัติความเป็นมาบอกไว้ละเอียด ผมได้เข้าไปค้นคว้าจากที่อื่นอีก ก็พบว่าเรือลำนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากทีเดียว มีอุปกรณ์พิเศษติดมาด้วย ไม่ทราบว่าอะไร ดูเรือดำน้ำเสร็จ ผมเห็นเรืออีกลำหนึ่งอยู่ใกล้ๆ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดย่อมลงมา มีอากาศยานอยู่ไม่มากนัก แต่เป็นของดีของแปลกครับ Boeing วี ยี่สิบสอง Osprey เครื่องยนต์และโรเตอร์ปรับทิศทางได้ ผมอยากจะรู้ว่าเรือลำนี้ชื่ออะไร เข้าไปดูภายในลำเรือ เรือ ยู เอส เอส บาตานครับ ถ้าเราเข้าไปค้นคว้าเพิ่มเติมจากชื่อเรือ ก็จะได้ความรู้อีกมาก ผมก็เลยหาภาพจากที่อื่นๆมาประกอบ เพื่อเสริมความรู้ให้ด้วย เป็นภาพของเรือ ยู เอส เอส บาตาน สมัยที่ยังประจำการอยู่ ก่อนที่จะมาเป็นพิพิธภัณฑ์อีกลำหนึ่ง สำหรับเรื่องราวการแนะนำการใช้ Google Earth เพื่อการศึกษาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจนำไปใช้ได้ ขอขอบคุณ Google Earth และทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ